ไปไหนคะวันนี้ ไปไหน ไปใส่มือนี่ Wo gehen wir hin? ไปปั่นจักรยาน
Fahrradfahren.
ไปปั่นจักรยาน
ไปปั่นจักรยาน
เนี่ยเก่งเด้อพุ่นน่ะ จักรยาน เอาจักรยานขึ้นรถเราจ้ะ จักรยานขึ้นรถสามคัน เตรียมเสบียงเรียบร้อยแล้วจ้ะปลาแดกบองบ่พลาดปลาแดกบอง
เรียบร้อย
เสียบไหล <laughs> พุ่นน่ะ อีน้อยอยู่พุ่นละป้าป้าพี่น้องไปปั่นจักรยานกันค่ะวันนี้ครบทีมแล้วค่ะ วันนี้ครบทีมฮัลโหล
Hallo.
ฮอดแล้วจ้ะ ถึงแล้วแง่เราสิเอารถจักรยานลงมา เอ้าทำไมต้องใส่มาสเกอร์ มาพี่น้องปั่นจักรยานกันอีหลาไปแล้ว แม่เว้อ
Wie ein Mensch.
แม่
Verstehst du uns?
Do you speak English?
อ๋อ wie süß.
Das ist doch kein Schaf.
Hä? Das sind mal Ziegen.
Das ist doch, das ist doch keine, das ist doch kein Schaf, oder?
Da ist, da ist Ziege.
Obwohl, stimmt, das ist echt eine Ziege.
Ist Ziege.
Ziege ist das.
ซื้อมาจังได
Pass auf, das ist
เฮ้ย Wie süß.
Lach mal. Ja, ja.
เออแม่พูดน่ะ
Deswegen.
Vielleicht.
ไปต่อไปต่อ โอ้ยเป็ดหน่อยเล่นน้ำผู้เดียว เออ โอ้ยเบิ่งแพะพุ่นน่ะเต็มเลยพุ่นโรงงานอหย่างเนาะแพะโอ้ยงามพักเที่ยงก่อนพี่น้องกินข้าวมามามาหิวข้าวแล้วมามาพี่น้องเบิ่งได้เขาหยังเนี่ย
Ich sitze hier voll am, am Hang hier.
มาได้อพี่น้องมากินข้าวได้หยังกินอีหลาให้เพิ่นเบิ่งได้ลูกฮะมันยังไงล่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับหมู
ข้าวเหนียวนี่หยังชัด
Ich esse Chili.
ปลาแดกบองนะจ๊ะ
Wir sind aber das letzte Mal sind wir, glaube ich, nicht bis Leeds gefahren, gell?
กินเบิดเลย
Mm.
กินเกลี้ยงถุงเลยจ้ะแซ่บบ่ที่รัก
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลีบ่อืมแม่ ของอีหลาเหลียบ่
Im Leo. Im Leo.
ได้เบิ่งเอออีหลาเหลีย
Hello. Mann, ey.
พี่น้องดอกไม้ย่างหลายเลยเขาไปเฮ็ดมงกุฎกัน ไปทำมงกุฎกันจ้ะมีขี้หมาไหมล่ะลูกเอามาให้แม่แล้วอันยาวๆ
Look at this. Oh, es ging schnell. Kleiner Beichor. โอ้ สวยจัง
โอ้ สวยมากอ่ะ เรื่องพี่น้องยังงามเลย เป็นมงกุฎของอีหลาแล้วจ้ะ ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า มงกุฎของฉัน ได้แล้วพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวเอาไปหาอีหลาจ้ะ งามบอพี่น้อง สวยไหมลูก
อืม
วู้เสร็จแล้วจ้า งามบอพี่น้อง เห็นไหมลูกมองเห็นเปล่า
เห็น เย็น
โอ้อย่างสวยเลย ลายอย่างสวยเลยจ้ะว้าว สวย สวยจัง ไปพี่น้องไปต่อ สวยเลยจ้ะ คุณน่ะ จักว่าจักร้อยปีแล้ว สวยจ้ะ คนหลายมื้อนี้โอ้ยอากาศดีแฮง ทางกลับบ้านพี่น้อง บ้านกลับบ้าน โอ้ยพุ่นน่ะพ่อใหญ่เจ็บตูด พ่อใหญ่เจ็บดากนั่งอ่านบ่ได้พุ่นน่ะ โอ้ยหลายโลแล้วจ้ะ ใหญ่แล้วบ่มีแห้งปั่นแล้ว กลับบ้านกลับบ้านจ้า ถึงรถแล้วจ้าโอ้ยเมื่อย มอยลายมอยลาย อันดับแรกคือกินน้ำหิวน้ำ น้ำเบิดจ้า ปั่นจักรยานขึ้นรถแล้วจ้ะกลับบ้าน
จักรยานค่ะ
โอ้ยแม่
Schlimmer wie ein Tag gearbeitet.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าเมื่อยกูเฮ็ดงานอีกพะนะ Wie viel Kilometer ขับกี่กิโลวันนี้
vierzig.
สี่สิบโลแล้วจ้ะไปกลับ ไปยี่สิบมายี่สิบ
Passer Mann?
ภาษาเยอรมัน
vierzig Kilometer.
สิบกิโลเมตรไปพี่น้องกลับบ้านกันจ้ะ มอยลายแล้ว เมื่อยลายเจ็บดากบดทุกคนเอารถ กลับบ้านจ้า
Oh, กลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้านกันเถอะ